UniPulse 400 เนี่ยจะสามารถใช้สอบเทียบตัว Defib AED นะครับรวมถึงสัญญาณ EKG Waveform นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับที่ตัวเครื่องนะครับ สวัสดีครับผมอิทธิโชติตันเสนีนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำตัว Defib Analyzer นะครับเป็นยี่ห้อ Rigel รุ่น UniPulse 400 นะครับอันนี้ผมก็ทำการ setting เครื่องเอาไว้เรียบร้อยนะครับตัวเครื่องนี้จะใช้คู่กับตัว printer ที่เป็นบลูทูธด้วยนะครับเพื่อปริ้นตัว Label Pass Fail เอาไปแปะที่ตัวเครื่องกระตุกหัวใจได้นะครับซึ่งตัว UniPulse 400 เนี่ยจะสามารถใช้สอบเทียบตัว Defib AED นะครับแล้วก็ซิมตัว Pacemaker ได้ด้วยนะครับ รวมถึงสัญญาณ EKG Waveform นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับที่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้เปิดมาหน้าแรกก็จะเจอกับหน้านี้นะครับอันนี้เป็นหน้าแรกก็ฟังก์ชันแรกนะครับตัวสีแดงๆตรงนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันทดสอบ defib นะครับกดเข้ามาเครื่องก็จะให้เราต่อตัวโผบนะครับก็จะมีตัวสีดำสีแดงนะครับเราก็ต่อตามโค้ดสีได้เลยนะครับเชื่อมมาที่ paddle box นะครับจากนั้นเรากดปุ่ม enter ตรงนี้ครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้นำเครื่อง defib นะครับมาวางที่ตัว paddle box นะครับแล้วก็ทำการชาร์จ energy มาได้เลยนะครับเครื่องก็จะทำการวัดค่า energy ออกมาเป็นจูลนะครับแล้วก็บันทึกลงตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องสามารถบันทึกได้ทั้งหมด 5,000 ข้อมูลในนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟังก์ชันแรกนะครับทดสอบ energy ของ defib นะครับฟังก์ชันถัดไปนะครับก็จะเป็นชาร์จนะครับ charge time อันนี้ก็สามารถดูระยะเวลาในการชาร์จของตัว defib ได้นะครับว่าใช้เวลาชาร์จกี่วินาทีนะครับเมื่อทำการชาร์จลงมาที่ตัว paddle box แล้วเนี่ยตัวเครื่องก็จะจับเวลานะครับว่ากี่ sec นะครับฟังก์ชันถัดไปครับก็จะเป็น cardiac output นะครับตัวเครื่อง UniPulse เนี่ยก็สามารถทดสอบฟังก์ชัน cardiac output ได้ด้วยนะครับกลับมาที่หน้า Home นะครับหน้านี้ก็ฟังก์ชัน F3 ก็จะเป็นตัว AED นะครับซึ่งการต่อเนี่ยก็จะต่อเหมือนการทดสอบ defib นะครับเราก็ทำการต่อที่โผบสีดำสีแดงนะครับแล้วก็ enter ได้เลยนะครับจากนั้นก็ให้นำเครื่อง AED นะครับมา แปะที่ตัว paddle box ตรงนี้นะครับแล้วก็ start ที่เครื่อง AED นะครับจากนั้นตัวเครื่องก็จะทำการวัดค่าของเครื่อง AED นะครับว่า energy เป็นเท่าไหร่นะครับเป็น step by step ไปนะครับจนจบขั้นตอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่2นะครับฟังก์ชันถัดไปครับก็จะเป็น EKG waveform นะครับ F4 นะครับตัวเครื่อง UniPulse 400 สามารถซิม waveform ได้ 40 กว่ารูปแบบนะครับตัวสัญญาณชีพนะครับ ก็เราสามารถมาเลือกรูป waveform ได้ที่หน้านี้นะครับให้กดปุ่ม F2 นะครับจะมีข้อดีนะครับก็คือเราสามารถดูตัว waveform ผ่านหน้าเครื่องได้เลยนะครับจะเป็นจอสีนะครับเราก็ดูตัว waveform ที่ซิมไปเทียบกับตัวเครื่อง Patient Monitor หรือเครื่อง Defib ได้เลยนะครับว่าเป็น waveform ตรงกันไหมนะครับแล้วก็สามารถปรับตัว heart rate amplitude ได้ครับแล้วก็ค่าความถี่นะครับ heart rate นี่เราก็สามารถกดรูปหัวใจตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ตัวเลขที่ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยลงไปได้เลยนะครับสมมุติเราจะไปที่ปรับ heart rate เป็น 80 นะครับก็พิมพ์ 80 กด enter เครื่องก็จะซิม heart rate ให้ 80 beat per min นะครับกดซ้ายขวาตรงนี้เพื่อเปลี่ยน waveform นะครับตัว EKG ก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยย้อนกลับมาครับในส่วนของ F3 นี่ก็จะเป็น สัญญาณ EKG เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถมาเลือกที่ หน้านี้ได้ด้วยนะครับ ในส่วนของ F4 ก็จะเป็นสัญญาณพวก Sine Wave Triangle Wave นะครับ ก็สามารถมาตั้งค่าซิมจากหน้านี้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Square Wave นะครับ Triangle Wave Saw นะครับนะก็มาตั้งที่หน้านี้ได้ เดี๋ยวย้อนกลับมาที่หน้าแรกนะครับ ก็จะพูดไปแล้วนะครับ3ฟังก์ชัน Defib AED EKG นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Pacemaker ครับรูปหัวใจกดตรงนี้นะครับ ก็สามารถมาทดสอบตัว Pacemaker ได้ โดยที่เวลาทดสอบเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ตัวโผกดำแดงแล้วนะครับ ในการทดสอบ Pacemaker เราก็จะใช้ตัว เสียบที่ช่องตัวเหลืองๆ2ช่องนี้นะครับ ในการทดสอบแล้วก็เข้ามาที่หน้านี้นะครับ Pacemaker ก็ให้เลือกรุ่นนะครับของตัวเครื่อง Defib นะครับ ตัวเครื่องนี้ก็จะมีกำหนดรุ่นที่นิยมอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นรุ่นยี่ห้อ CU นะครับ Medical นะครับ GE นะครับ HP นะครับ แล้วก็ตัวหลากหลายยี่ห้อนะครับ Miley นะครับ Philips ก็จะมียี่ห้อตามท้องตลาดเนี่ยที่ส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว เราก็เลือกรุ่นให้ตรงกันนะครับ จากนั้นก็ให้เรากด Enter นะครับที่ Pacer Pulse Mode นะครับ กด Enter เข้าไปแต่แล้วก็ตั้งค่าตัว Heart Rate นะครับ แล้วก็ตั้งค่าโอห์มตามสเปคเครื่อง Defib แต่ละเครื่องนะครับ จะไม่เหมือนกัน เราก็พิมพ์ตัวค่าโอห์มลงไป แล้วก็กดติ๊กถูก จากนั้นให้เราสตาร์ทที่เครื่องตัว Defib นะครับ ในฟังก์ชัน Pacemaker นะครับ ค่าต่างๆ อย่างเช่นตัวค่า rate pulse width ค่า I peak ค่า energy ก็จะมาแสดงที่หน้านี้ทั้งหมดนะครับ เราก็ทำการเซฟลงเครื่องได้นะครับ เพื่อออก report ย้อนกลับมานะครับหน้าแรกแต่อันนี้นะครับก็ที่หน้าแรกนะครับ อันนี้ผมจะมีประวัติการบันทึกค่าเอาไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการปริ้นตัว Data ออกมาให้ดูทางเครื่องปริ้นตัวนี้นะครับ ก็ให้ทำการเข้ามาที่ Data ครับ แล้วก็กดค้นหาครับ อันนี้ก็จะเป็น Data ที่อยู่ในเครื่องนะครับ ให้เราทำการกดรูปเครื่องปริ้นนะครับเครื่องก็จะถามว่าจะปริ้นข้อมูลทั้งหมดเลยไหมหรือว่าแค่ข้อมูลที่เลือกนะครับเราก็เลือกแค่ข้อมูลที่เลือกแล้วก็กด F5 นะครับ เครื่องก็จะเชื่อมต่อกับตัวปรินเตอร์อัตโนมัตินะครับเราก็กดปุ่ม F5 นะครับเพื่อสั่งปริ้น อันนี้ก็จะเป็น label ที่ปริ้นออกมาจากตัวปรินเตอร์นะครับ ก็จะเป็นปรินเตอร์แบบ thermal นะครับ ใช้อุณหภูมิในการปริ้นออกมานะครับ ก็หมึกก็จะค่อนข้างทนนะครับเอามือลูบก็ไม่เลอะเลือนนะฮะอันนี้เราก็สามารถฉีกตัว label เนี่ยไปแปะที่ตัว Defib ได้เลยนะครับ ก็สำหรับรีวิวการใช้งานของเครื่อง UniPulse 400 นะครับ เครื่องสอบเทียบเครื่องกระตุกหัวใจนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถ add Line QR Code นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Measuretronix นะครับ โดยการกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดให้ครบนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับ